ครับท่านผู้ชมครับจากการสำรวจลุ่มน้ำปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชจากภาพถ่ายดาวเทียมของนาซ a นะครับพบว่าระบบนิเวศหลายจุดอยู่ในภาวะวิกฤตครับส่วนหนึ่งถูกตั้งข้อสังเกตนะครับเป็นไปได้ไหมเกี่ยวข้องกับการสร้างประตูระบายน้ำและการขุดลอกที่ไม่เหมาะสมหรือไม่ครับมาจากทางนาซ่นะครับของโคปิคัสตัวนี้นะครับภาพดาวเทียมแสดงผลลุ่มน้ำปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นสายสีเขียว จากระบบคอปเปอร์นิคัสขององค์การนาซาที่ศูนย์ความเป็นเลิศนิเวศวิทยาพยากรและการจัดการมหาวิทยาลัยวัลัยลักษ์ณนำมาใช้ติดตามความเปลี่ยนแปลงทางภูมิศาสตร์และนิเวศผู้อำนวยการศูนย์อธิบายว่าเส้นสีเขียวตลอดลุ่มน้ำปากพนังระยะทางยาวก,กว่า120กิโลเมตรหลายจุดเป็นสีเขียวอมฟ้าแสดงว่าแม่น้ำสายนี้ถูกลุกรานด้วยวัชพืชมีความตื้นเขินในระดับรุนแรง ซึ่งหมายถึงความสูญเสียสภาพในระบบนิเวศท,ทั้งน้ําจืดน้ํากร่อยน้ําเค็มและน้ําเปรี้ยวที่ซับซ้อนจนส่งผลกระทบทั้งระบบเส้นนี้มันมีทั้งป่าพลุมีทั้งอะไรต่างๆเนี่ยรวมไปถึงมันเป็นต้นต้นของทะเลน้อยด้วยถูกไหมครับที่ไร่ลงมืองล่าและตรงนี้ถ้าเกิดมีปัญหามันมีปัญหาทั้งทั้งหมดทั้งยวงนะครับรวมทั้งด้านบนเนี่ยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรามีโครงการซึ่งไปเขาเรียกอะไรไปพยายามไปจัดการน้ําจืดน้ําเค็มนะครับก็คือตัวประตูระบายน้ําที่ปักพนังที่ใหญ่ๆเนี่ยนะครับตัวประตูระบายน้ำเนี่ยโดยคอนเซ็ปต์เราออกแบบมาดีนะครับมีการจัดการได้นะครับแบ่งโซนน้ําจืดน้ําเค็มแล้วก็เลคูเลตน้านะครับซึ่งโดยทฤษฎีแล้วถ้าทําดีเนี่ยมันจะรักษาเรื่องเนี่ยริเวนยไหลน้ําได้ แต่ว่าตอนนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องการจัดการนะครับทำให้ผลกระทบมีเยอะนะครับผักตบชวาปริมาณมหาศาลเหนือประตูระบายน้ำอุทกวิภาทประสิทธ,ธิ์เป็นเพียงจุดเดียวที่หน่วยงานราชการเร่งระดมเครื่องจักรหนักเข้ารื้อถอนออกจากพื้นที่แต่เมื่อสำรวจลำคลองสาขาในพื้นที่ชั้นในลุ่มน้ำปากพนงังทั้งโซนตำบลเกาะทวดตำบชลชะเมากลับมีสภาพไม่ต่างกันวัชพืชครอบคลุมผิวน้ำทั้งหมด ชาวบ้านริมคลองตำบลชะเมาบอกเล่าว่าตามคลองสายย่อยมีความเปลี่ยนแปลงไปมากจากอดีตท,ที่นี่เป็นคลองน้ําไหลสามารถนําน้ํามาใช้ในพื้นที่การเกษตรได้แต่หลังจากมีการทําประตูน้ําในคลองสายเล็กสายน้อยกลายเป็นที่สะสมของวัชพืชหากต้องการใช้น้ําก็ต้องลงไปรื้อวัชพืชออกเองโผก็ล,กล็กแเรวให้ให้มี่บกตีตะบ้านก็นได้ให้เก้จคยดัก้าือชีดยาั่งเล็กไป ดูเลคทังนี้มันไม่มีใครดูแลบอกเขาแทร็แล้วคือเขาไปเลยปนั่นปกติเขากี่ปีแต่เขาลอกสักี่ปกีได้ไหมไอ้ไี่เี้ยลา่ปีรยปีนะถลายผู้พื้นน้ำนะครับเพื่อจะเปลี่ยนข้อเสนอของนักวิชาการระบุว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องใหญ่เป็นเมกะโปรเจก แต่การแก้ปัญหามองว่าควรทำในระดับไมโครแยกย่อยไปตามคลองสาขาต่างๆโดยใช้ข้อมูลทางวิชาการเป็นหลักนำเทคโนโลยีมาใช้อย่างเหมาะสมและปรับใช้เป็นเรื่องเศรษฐกิจหมุนเวียนในชุมชนให้มองว่าวัาชพืชไม่ใช่ขยะแต่เป็นต้นทุนเพื่อดึงดูดความร่วมมือจากชาวบ้านในพื้นที่มันคือเงินนะจริงๆแล้วน,นี้เรามองในแง่ของว่าในอนาคตเนี่ยเป็นกรีนอีโคโนมีตัวนี้จะดึงกับมาซคอร์ล่า นะถ้าเป็นไปได้นให้เกิดธุรกิจในชุมชนต่างๆยดูเอาตัวนี้มาใช้ประโยชน์ให้ได้นะครับก็ผมก็เป็นห่วงเยอะนะครับเพราะว่าตอนที่ผมไปดูเนี่ยผู้คนเคงเนี่ยมันคือ,ม,คอมันคือต้นกําเนิดของ,อะท,ะองทะเลน้องทะเลน้อยไลลงมาด้านล่างนะครับมันเป็น,ปนมันมองเป็นแอสโซนะแอสซิสเต็มเนี่ยทั้งหมดมันคือ,ม,คอมันคือเชื่อมกันหมดนะครับถ้าข้างบนล่มสลายข้างล่างก็จะไม่รอดเหมือนกันนะ ทางนี้ระบบนิเวศในลุ่มน้ำปากพนังยังส่งผลครอบคลุมถึงพื้นที่อ่าวไทยและยังมีความเชื่อมโยงกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศและการรับมือเรื่องโรคร้อนที่เป็นปัญหาระดับโลกการแก้ปัญหาจึงจําเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนและเริ่มดําเนินการทันที